มานี่นะมาเร็ว ตัง เร็ว นั่งนั่งนั่งเร็วมานั่ง มานั่งค่ะมาเร็วมาหวัดดีค่ะกันเลย สวัสดีค่ะกันเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออสวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะไหนสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะนะ อุ้ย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  ชาบู บูบู ชาบู อัทบูอันนี้นับตัง นับตังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้สวัสดีครับก่อนเลยไหนมือมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นยังงอดงอดงอดกอดกอดกอด เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ สวัสดีครับก่อนเร็วเอามือมา สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็วลูก โอ้ ดื้อขนาดเลย